โรงเรียนบ้านร้องขอต้อนรับคณะกรรมการติดตามการดำเนินงานของสถานศึกษาแบบบูรณาการ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านร้อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่าน เขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2483 เลขที่ 375 หมู่ที่ 4 บ้านร้อง ตำบลปัว อำเภอปัว จังหวัดน่าน อักษรย่อประจำโรงเรียน บอใบไม้ จุด รอเรือ จุด สีประจำโรงเรียน ชมพูดำ ชมพู หมายถึง ความนอบน้อม ความอ่อนหวาน ความนุ่มนวล การดูแลเอาใจใส่ ความรัก ความศรัทธา ดำ หมายถึง ความรอบรู้ พลังอำนาจ และความน่าเกรงขาม เอกลักษณ์ประจำโรงเรียนบ้านร้อง เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม อัตลักษณ์ประจำโรงเรียนบ้านร้อง โรงเรียนภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น ชื่นชมคนดี นักเรียนมีจิตสาธารณะ คำขวัญประจำโรงเรียนบ้านร้อง เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ปัจจุบันมีนายจรูญ จันตาวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร้อง มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 247 คน โรงเรียนบ้านร้องจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลาย และมุ่งให้ผู้เรียนมีความประพฤติดี มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงตนอย่างมีความสุข บริหารงานโดยใช้รูปแบบ Smile Model เพื่อสนองนโยบายเรียนดีมีความสุข Safe อักษรย่อ S หมายถึง สถานศึกษามีความปลอดภัย โรงเรียนบ้านร้องได้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน จึงมีมาตรการรักษาความปลอดภัยจากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ ซึ่งได้ดำเนินการและประชาสัมพันธ์ การสร้างความร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้เข้าถึงปัญหาและคัดกรองนักเรียนยากจน ให้ได้รับทุนการศึกษาตามระบบของกสศ.
นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านร้องยังมีกองทุนต่างๆ ที่ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนนักเรียนที่มีปัญหา เช่น กองทุนอาจารย์พลอยเพ็งหนู วงเล็บ มโนขัด กองทุนโครงการอาหารกลางวัน เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน Moral อักษรย่อ M หมายถึง ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนบ้านร้องได้จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรมตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด โดยมีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ กิจกรรมค่ายธรรมะสุขใจ กิจกรรมส่งเสริมธรรมะทางก้าวหน้า โดยทางโรงเรียนบ้านร้องได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขันตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ 41 ได้รับรางวัลที่ 1 ระดับจังหวัดน่าน และได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศจำนวน 4 คน Innovation หมายถึง มีนวัตกรรมที่หลากหลาย โรงเรียนบ้านร้องส่งเสริมให้ครูผู้สอนเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูมีการผลิตสื่อและนวัตกรรมที่หลากหลาย เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน จนทำให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะ ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาการดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ด้านการคัดกรอง การอ่านการเขียน อยู่ในระดับดีมาก ผลการทดสอบระดับชาติ RT NT และ ONET สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา และสูงกว่าระดับประเทศ เกียรติบัตร RT NT นักเรียนที่ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน Learning by Active Learning หมายถึง กระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านร้องมีกระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยใช้กระบวนการการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักสูตรแกนกลาง โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการของชุมชน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนโดยการลงมือปฏิบัติและการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 มีการนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดมาตรฐานและการพัฒนา ภายใต้การขับเคลื่อนโดยใช้กระบวนการ PLC นอกจากนี้แล้วยังสอนให้ผู้เรียนเรียนรู้ทักษะชีวิต ทักษะกระบวนการการทำงาน โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดทักษะในด้านต่างๆ ได้แก่ การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงปลา เพื่อพัฒนาโครงการอาหารกลางวัน กิจกรรมกวาดลานกวาดใจ โดยนำใบไม้ที่กวาดได้ไปทำปุ๋ยหมัก เพื่อนำมาจำหน่ายให้กับโรงเรียนและชุมชน กิจกรรมตลาดนัดเด็กเดิน เพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้เรียนได้นำสินค้าที่ผลิตมาขาย รู้จักการหารายได้และมีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ กิจกรรมงานฝีมือการแกะสลักผลไม้และบายศรีปากชาม นอกจากนี้โรงเรียนบ้านร้องยังส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะ และนาฏศิลป์ไทย โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมร้องครับ กิจกรรมการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาภายในสังกัดและหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้น เพื่อเปิดเวทีและโอกาสให้กับผู้เรียนได้แสดงความสามารถอย่างเต็มศักยภาพของตน กิจกรรมดุริยางค์กิจกรรมดนตรีไทย และกิจกรรมส่งเสริมและอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทย จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ผลงานและกิจกรรม การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ crossword ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ได้แก่เด็กหญิงชลิดาสมศรี เด็กหญิงณัฐฐาธิดาอุทุมพร ครูผู้ฝึกสอน นางพิษณีมีเล การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสมมิกมีเดีย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ได้แก่ เด็กหญิงมีคุณสิทธิชัย ครูผู้ฝึกสอน นางระพีพันธ์พันชน การแข่งขันการประดิษฐ์งานใบตอง ประเภทบายศรีปากชาม นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงจิตกัญญาจิตอารี เด็กชายจิรพลสุทธหลวง เด็กหญิงโปชิตาชัยโย ครูผู้ฝึกสอน นางกมลชนกจิตอารี นางสาวเจมจิราจันตะวงศ์ การแข่งขันการแกะสลักผักผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง ได้แก่เด็กหญิงกนกพรชาวซ่าน เด็กหญิงรวินนิพรสุนทลาลักษณ์ เด็กหญิงรวินนิพากันธุระ ครูผู้ฝึกสอน นายสาครสะสม นางนทีการพรหมรักษ์ การแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญทอง ได้แก่เด็กหญิง วณิชยา อินทนิน ครูผู้ฝึกสอน นางสาววัฒนพร พรหมโชติ การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับที่ 5 ได้แก่เด็กชายบดินทร์สาราคาม ครูผู้ฝึกสอนนางณัฐิการ พรหมรักษ์ การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 6 ได้แก่ เด็กชายวรายุทธสุธรรมแปง ครูผู้ฝึกสอนนางสาวนิชนาถ สถรัชธรรม การประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญเงินอันดับที่ 9 ได้แก่เด็กหญิงการกมลโพระหงษ์ เด็กหญิงณัฐนิชาหนูนอก เด็กหญิงปัทมาพรชัยวุฒิ เด็กหญิงพัทธิราวีระ เด็กหญิงร้อยดาวสุทธหลวง ครูผู้ฝึกสอน นางสาวนิชนาถสถารัชธรรม นางสาวณัฐธิยาปัญญาภู การสอบวัดความรู้เชิดชูสถาบันโรงเรียนปัว ประจำปีการศึกษา 2566 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอบติด1 ใน 100 ได้แก่ เด็กหญิงณัฐฐาธิดาอุทุมพร เด็กหญิงณัฐมนชัยศิลป์ เด็กหญิงชลิดาสมศรี การสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนปัว ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ได้แก่ เด็กหญิงณัฐฐาธิดาอุทุมพร ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ได้แก่ เด็กหญิงณัฐมนชัยศิลป์ เด็กหญิงชลิดาสมศรี เด็กชายภพธรรมสายสูง ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ MEP ได้แก่เด็กชายปรเมศขอดแก้ว เด็กหญิงศิรประภาชาวซ่าน และห้องเรียนภาษาอังกฤษ ได้แก่เด็กหญิงอัยวรินทร์ จิตอารี โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลชมเชยอันดับหนึ่งระดับจังหวัด และได้เข้าร่วมรอบชิงชนะเลิศระดับชาติ ณ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้แก่ เด็กหญิงณัฐมนต์ชัยศิลป์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กหญิงชลิดาสมศรี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กหญิงภัทรนันท์เปี้ยสาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เด็กหญิงรัชดาแซ่จาง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูผู้ควบคุม นางดอกปิ่นสมศรี นางสาวณัฐธิยาปัญญาภู การแข่งขันเทควันโด CMU Open ครั้งที่ 11 ประจำปี 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคเหนือ ได้แก่เด็กชาย ปรมะนาโคคินทระ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เด็กหญิงออนกัญญา นาโคคินทระ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 Evaluation อักษรย่อ E หมายถึงการประเมินที่หลากหลาย ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองด้านต่างๆ เพื่อสร้างเครื่องมือวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการปรับปรุงระบบงานวัดผลประเมินผลให้ทันสมัยมากขึ้น เพื่อให้ผู้ปกครองเข้าถึงและสามารถตรวจสอบได้ ครอบคลุมตามตัวชี้วัดที่หลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรสถานศึกษากำหนด เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์ เมื่อจบหลักสูตรการศึกษาในแต่ละระดับชั้น โรงเรียนบ้านร้องเป็นโรงเรียนที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลสมศ ในระดับคุณภาพดี มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ครูและผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีระบบการบริหารงานที่ส่งเสริมผู้เรียนในทุกด้าน ส่งผลให้ชุมชนเกิดความเชื่อมั่น และส่งบุตรหลานมาเรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเขตบริการของโรงเรียน และนอกเขตบริการ